สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้มาทำบุญวัดไทยธรรมประทีปนะครับเด้อ อยู่ฝรั่งเศสนะครับเนาะ นี่ครับ ได้มีโอกาสมา 2 ปีแล้วครับ บ่ได้มานะครับเนาะ นี่ครับ แปลกหูแปลกตามากเลยครับเด้อ ให้พี่น้องทางโซนเมืองไทย ทางโซนเมืองลาว หรือว่าโซนยุโรปเบิ่งเด้อครับเด้อ นี่ครับ งามหลายพี่น้อง โซนเมืองไทย หรือว่าโซนนี่นะครับเด้อ มีสีที่ถ่ายทำวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ ทางโซนยุโรปเลยครับเด้อ นี่ครับ ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ ครับ อย่าเวียนหัวเด้อพี่น้องเด้อ ครับ มาเด้อครับเด้อ มาทำบุญนำกันเด้อ มื้อนี้พ่อใหญ่ศรีมาทำบุญอยู่วัดไทยธรรมประทีปนะครับเด้อ วัดไทยฝรั่งเศสนะครับเนาะ ครับ องค์พระเยอะเลยครับเนาะ นี่ครับ ได้มีโอกาสมาเฮ็ดบุญ ก็เลยถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งเลยครับเด้อ ครับ หลายบ่พี่น้อง เบิ่งเลยครับเด้อ เยอะแยะเลย นะครับ ทางเข้ามาเลยครับเด้อ ทางเข้ามาครับ ทางรถครับ ที่เข้ามานะครับเนาะครับ ซูมมาดูเลยพี่น้อง มาเลยครับเด้อ มาเฮ็ดบุญนำกันมื้อนี้นะครับเด้อ มาเอาบุญด้วย ทำแต่งานแล้วก็ วันอาทิตย์ก็มีเวลามาก็ เพิ่นพามานะครับเนาะ นี่ครับ สวยงามบ่พี่น้องเนาะ เลยมีโอกาสมา ถ่ายทำให้พี่น้องชม เป็นบุญตานะครับเนาะวัดไทยในฝรั่งเศสนะครับเด้อ ครับ เดี๋ยวพี่ซีที่ถ่ายให้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ ครับ ถ้า มักก็จะลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ซีนั่นไปเด้อครับเด้อกด Subscribe กดมักกระดิ่งหรือมักกระลงให้พี่ซีนำนะครับเนาะ <laughs> พี่ซีพามาไหว้พระมาทำบุญนะครับเด้อ ภาพสวยๆงามๆมาฝากพี่น้องเลยครับเด้อ เพราะ หน้าโลเบพามาทำบุญ ครับ พระประธานเป็นว่ามันเกือบเป็นร้อยๆมันว่าครับเยอะมากเลย นะครับ หลายคักเลยพี่น้อง สนามหน้าใหญ่ๆ จนเต็มหมดแล้วครับเนาะเต็มหมดด้วยพระประธาน ครับ เมื่อนี้อากาศบ่ดีไปเลยนะครับ เป็นครึ้ม อากาศออกเย็นๆแล้วครับเนาะอาจจะเป็น หน้าหนาวของฝรั่งเศสเริ่มเข้ามาแล้วครับ ฮ้อนเดือนเดียวพี่น้องเอ้ย พาไปเรื่อยๆพี่น้องพาไปเรื่อยๆชมไปเรื่อยๆ นี่ได้โอกาสมาวัดไทยนะครับเนาะก็เลยถือโอกาส ถ่ายทำให้พี่น้องชมครับ นี่ครับ บรรยากาศ หลายอีหลีเด้พี่น้องไว้หน่อยๆเด้อครับเด้อ นี่ครับเมื่อกี้สนามนี่กว้างๆนะครับเนาะสนาม เป็นเวทีหมอลำเมื่อกี้อยู่นี่นะครับเนาะ ในช่วงเพิ่นพรศักดิ์เพิ่นมานะครับเนาะ นี่ครับเต็มเลยพี่น้องเลยว่าไม่ได้หน่อยเด้อพี่น้องพระประธาน จะให้พี่น้องดูทุกมุมทุกระดับทุก นี่ครับอยู่นี่มีฮอตร้านอาหารพร้อมเลยครับเด้ออยู่วัดไทยนะครับเพิ่น เมนูอาหาร นะครับ มันแม่นหน่อยๆเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านขอบคุณพี่น้องเก่าพี่น้องใหม่นะครับเด้อที่แวะเข้ามาให้กำลังใจนะครับเด้อไปซาไปเลี้ยวพญีซีกันนำไปหมดนะครับเด้อ ให้เวลาจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้พญีซีก็ได้ทำงานแล้วก็ หยุดแต่วันอาทิตย์กับวันจันทร์นะครับเนาะก็บ่มีเวลา หากไปซาไปหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ไปนำไปหาพี่น้องหมดทุกคนแหละเนาะครับเนาะไปเยี่ยมยามถามข่าวไปกินข้าว นำพี่น้องเบิดแหละครับเนาะ พี่น้องมากินข้าวบ้านพี่ซีพี่ซีก็ที่นำไปกินข้าวบ้านพี่น้องเบิดนะครับเนาะซอยๆกันไปเด้อครับเด้อ ทุกท่านนะครับเนาะ นี่ครับทีมงาน หน้าโรเบนะครับเนาะเป็นประธานใหญ่ครับนี่ กับข้าวกับน้ำเยอะแยะไปเลยสวัสดีทุกท่านเลยนะครับเนาะ สวัสดีครับ แฟน YouTube
ไม่ยังไม่อยากดังนั่น
นี่ครับเพิ่นกำลังจัดแจงพาข้าวนะครับกับข้าวเยอะแยะเลยพี่น้องมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เขาจะบอก
นี่ครับ
รถมาครับ
<laughs> นี่ครับเพิ่นกำลังจัดข้าว ลาบงัวน้ำยาขนมจีนนี่ยังมีหมดเลยพี่น้องเด้อนี่ครับ มาเป็นประมาณเกือบ20คนนะครับเด้อมาเฮ็ดบุญหาหน้าใหญ่นะครับเนาะ นี่ครับ เมื่อกี้ที่เป็นร้าน นี่ร้านสนามเวทีนักร้องนี่อย่างคนที่มาอยู่นี่นะครับเด้อ นี่ครับ มาชมภาพสวยๆด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อครับเด้อ อากาศดีครับแต่ครึ้มเป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะพี่น้องเนาะ เอามา สิเข่าทั้งหนาวอย่างน้อยนะพี่น้อง นี่ครับ โซน ร้านอาหารนะครับเนาะ นี่มีทุนแนวให้กันนะครับเด้อนี่ครับ มากินได้นะครับเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับเป็น ซุ้มร้านอาหารนะครับเด้อนะครับมี ผัดไทยส้มตำปิ้งไก่ย่าง นี่ครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับเนาะ นี่ครับ ซุ่ม
เอาไปนั่งมันนะ
แล้วแต่มีเมนูทุกอย่างเลยครับเด้อ นี่ครับ ร้านอาหารนะครับเนาะ ขออนุญาตถ่ายเลยเด้อครับเด้อ สวัสดีครับผม นี่ครับร้านอาหารนะครับเด้อ มันมีทุกแนวนะครับเด้อ อยากกินอะไรมาได้เลยครับเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อครับ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจนะครับ นี่มีหมดทุกแนวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ มันนะครับ วิวสวยๆนะครับเนาะ เมื่อต้นไม้มีแต่ต้นนี้มันงามยังไงพี่น้องเอ้ย ในที่วัดเพิ่นนะครับเนาะ ทางที่วัดไทยนะครับเนาะ ชาวพุทธทั้งทุกท่านนะครับเด้อ นี่ครับ สถานที่วัดไทยในฝรั่งเศส ไงเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายทำให้พี่น้องชม มื้อนี้เพิ่นมาเฮ็ดบุญหาผู้เพิ่นล่วงลับไปแล้วนะครับเนาะ เพิ่นชวนมากะเลยถือโอกาสมาทำบุญด้วยนะครับเนาะ หลังจากเฮ็ดแต่เวียกแต่งานหลายก็ถือโอกาสมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำนะครับเนาะ หามีโชคมีลาภบุญแล้ว <laughs> นะครับ เว้าม่วนหัวม่วนกันนะพี่น้องเนาะ ยังบ่ซีเรียสเด้อครับเด้อ นี่ครับ นี่ครับ เพิ่นกำลังจัดพาข้าวอยู่ครับ นี่ครับ กับข้าวเยอะแยะ มีคนละซอง มีอหย่างแน่ โอ้ย คนละซองว่าซั่นว่า นี่ครับ
อย่าถ่ายหลายเลย เขาสิถ่ายถามหาว่าคนปอกข้าวโพดอยู่ไส ยากอยู่
ยากอีกแล้วเจ้า
งานเขาดัง
ดังอีกแล้ว ถามหาอีกแล้ว ไปเอิ้นเพื่อนมันมาปอกข้าวโพดให้เลยนะ สิว่าอีกแล้ว
เขาตักเขาแล้ว
นี่แหละครับ กับข้าวเยอะแยะเลย พี่น้องมากินนำกันเด้อ
จาน
นี่ครับ ประทงไงนะครับเด้อ นี่ครับ เพิ่นหัวหน้าประธานไงครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่หน้าโรเบนะครับเด้อ นี่ครับ เพิ่นมาเฮ็ดบุญหาน้าใหญ่นะครับเนาะ นี่ก็เลยมานำเพิ่นมาถือโอกาสนะครับเด้อ นี่ครับ หน้าโรเบนะครับเด้อ โอเค เจ้าของร้านอาหารสองร้าน ก้านกล้วยกับร้านอาหารญี่ปุ่น นี่ครับ มากินได้เลยครับเด้อ นี่ครับ ให้เบิ่งภาพไปเรื่อยๆก่อนนะพี่น้องเด้อ อันที่เสียข่าวอันจกผงบูเรื่องกำมลคนอีสานใต้เด้อนั่น นี่ครับให้เบิ่งภาพรวมนะครับเด้อนี่ครับ ทีมงานเป็นมามือนี้นะครับเนาะ มา 3-4 คันรถนะครับเด้อ นี่ครับดูคลิปนี้ดูไปยาวๆเลยครับเด้อ ภาพสวยๆงามๆมาฝากพี่น้อง
ไม่เห็นเลย ไม่รู้นะไม่ใช่ไป กับบามองเหรอ ไปกับพี่ดิวด้านเหรอ
ภาพสวยๆ เว้ยโทษหลายๆเลยครับเด้อ นี่ครับทีมงานมาเบิดแล้วครับแล้วประมาณเกือบ30กว่าคนนะครับเนาะมามื้อนี้นะครับเด้อให้เบิ่งเลยพี่น้องเด้อ นะครับ ถ้ามักก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำได้เด้อครับเด้อ Subscribe กดกระดิ่งหรือมักก็ลงก็กดเด้อครับเด้อ ว่าจะได้ แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆไปหาพี่น้องเด้อครับเด้อ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาให้กำลังใจ พี่น้องมาเกาลักพี่น้อง ดกดก นะครับ เกาลักน้อย เกาลักดกขนาดเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ โอ้พุ่นล่ะครับเบิ่งนกแก้วกินหมักปั๊มเนาะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ พุ่นล่ะครับนกแก้วมากินกับหมักปั๊ม ปั๊มเต็มเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับมันมา เฮ็ดถาดแล้วพี่น้องเนาะมาเฮ็ดบุญหานายใหญ่นะครับเนาะ30กว่าคนนะครับมามื้อนี้ครับเนาะ ครับ บรรยากาศ <laughs> บุญรวมญาติครับเนาะมาเห็นบุญหา ครับประมาณนี้นะครับเนาะ มาแล้วครับเด้อมาทำบุญด้วยกันเด้อครับเด้อพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับเด้อหรือเพื่อนที่ยังไม่ได้ทำ YouTube นะครับเนาะ หามาครับเด้อ
ไอ้ข่ายว่ารับปุ๊บไปกินปั๊บ
นี่แหละครับเนาะ
เนาะ มวนเนาะบ่รับมันละกินมันเลยนะ พวกฝรั่งนั่งกินแต่เช้านะ
ได้ยัง
กินได้ไหมได้ไหม
ติดมาก่อน
เขามายืนใกล้มายืนใกล้มาบ่
นี่ครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับเด้อมาเฮ็ดบุญน้ำกันครับ
คนตัวซื้อซุปเปอร์ไทยนั่ง สุดซื้อไทยสุดเลยนะ
นี่นะคือว่าครูบาแล้ววะแล้ว คือว่าครูบามาอยู่ไกลๆยืนยาว
ว่าซื้อใส่สุดนะ
เอาแล้ว
พร้อมทั้งครอบครัว
น้ำพ่อครอบครัว
ประการหนึ่ง
การหนึ่ง
ขออุทิศ ส่วนกุศล ให้กับดวงวิญญาณ ของ ลำได้รับแล้ว พ่อแม่ก็ได้รับแล้ว การทำบุญเนี่ยอย่าทำเยอะอย่าทำมาก ก็สำคัญอย่าไปดูถูกว่าของเราดี ไม่ดีสังเกตว่าคนชอบเอ๊ะของเราดีห้ามคิดนะ ให้ภูมิใจว่าของที่ถวายทำให้ลำไยก็ดีพ่อแม่ก็ดีเนี่ย เป็นของที่มีค่าที่สุดแล้วก็ดีที่สุด มันจะเกิดความ ภูมิใจนะห้ามไปกังวลน้อยๆอร่อย ไม่อร่อยอย่าไปกังวลว่า ถูกต้องหรือผิดไม่ห้ามคิดต้องแบบทำแล้ว ตอนนั้นผู้สอนเรื่องเหตุผล คือผลคือทำแล้วรู้สึกว่ามีความสุข จริงไหมนั่นแหละคือสบายใจนะนี่ก็สอนมาว่ากลับไปนะโอ้ดีใจกลับไป กินข้าวกันกับโอ้ทำบุญให้ลำไยทำบุญนี่ดีใจทำบุญให้พ่อให้แม่ด้วยทำบุญตัวเองด้วย ดีใจกลับไปก็ไปทำงานเริ่มต้นชีวิตนะ รู้จักให้กำลังใจตัวเองทุกวัน นะต้องสู้ชีวิตอย่ายอมแพ้นะต่อไปกรวดน้ำนะ เดี๋ยว
ครับ งามหมดพี่น้อง หลายครับพี่น้องเอ้ยพาประธาน นี่ครับกับข้าวกับน้ำเลยครับเด้อ
เนี่ยมันเนี่ยมันติ้งมันที่แซ่บนะ
มาละ
ลาบไก่
เอาออกนะปลาเอาตับที่ออกนะ แซ่บกว่ามั้ง
โอเค
ลาบไก่เต็มหม้อพี่น้องมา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 กินน้ำกันมาหน่อยครับ
ปูนมาวางไกลๆ
เขาอันนี้
ข้าวเหนียว
บุฟเฟ่เลย
นู่นน่ะ
เอาออกเอาออกไป
เปิดอีกคนห่อนๆเลย
พัก
ครับ
เอาไปพัก
สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ครับแล้วงานแล้วครับนอกนี้มากินข้าว มีซีก็จะฝากไว้เท่านี้เด้อครับเด้อถ้ามักก็ฝากลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อครับเด้อสับกระไข่กระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อมากกระลงเด้อ ครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง